ทั้งหัวใจของมามันมี แค่ห้องเดียวมีให้คนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับวัน คนที่มันรักจะกลับมาเหมือนเคย
หมอก็ได้เหี้ย วิ่งกันป่าอ้อยลาบเลย
ไอ้สักพักเงียบไอ้สัตว์ฉลาดไอ้เหี้ย ไปนั่นชึบชึบ
ปล่อยขึ้นบน เสียงคุยมาดิ มันบอกจุดจุดจุดแล้วก็ฮึม อะไรไม่รู้
ป่าก็ป่า ป่าป่าโพดหรอก
เอาตกลงจะป่าโพดป่าอ้อย
ข้าวโพด
เขาบอกเอาหมดวะ ดินนี่ดีจังเลยเว้ย
ดินอย่างเงี้ยดีอ่ะ
ปลูกโพดกันเนี่ย อ้อยข้าวโพด แถวปากช่องกันเป็นอย่างเงี้ยดินแดงนะ ตามป่อละ
ใครจะไปกิน ไม่จบเลย สรุปใครพี่เก่งคนสุดท้ายนะ
อะไรคนท้าย
ในดงอ้อยอ่ะ พี่เก่งไง คนสุดท้ายตอหมอ ตอหมอ
ทางแบงค์นะบดยาช่วงบดนะ ช่วงบดยาง
กินได้ฮะ ใครรู้บ่อย
ชิมก่อนไม่รู้อร่อยไม่อร่อยไง
อ๋อไม่ซื้อใช่ไหม
ของเราต้องมีของชิมได้
ผมว่าชิมอิ่มอ่ะ
ได้พวกเกียร์มันเลย ตอนวงเลย
เก็บซอยละ กินตับพืช
น้ำดื่มป่ะ โอ้ยเหี้ย น้ำดื่มบางเย็นไม่เคยเห็นเหรอ
อ๋อ เอ๊ะอะไรวะ
ไม่รู้ รู้จักน้ำดื่มตัวขาวไหม
เออ อ้าว
ไข่ต้มไข่เค็มมาป่ะ
ใครเอาใครมาขาย
ถุงอะไรไข่อ่ะ
คิด
5 ลูก 20ได้ป่ะ
สี่ดีกว่ามีสี่คน
เออป้าสี่ลูก 20เนี่ยผมมีสี่คนอ่ะฮะ ไม่เดี๋ยวผมไข่ก็ได้
ไข่เป็ดดิ
ไข่แบบยามันโผล่เลอะ
ไข่ไก่
นะ ใคร
เอาไข่ไก่ใบหนึ่ง
เป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมียอะไรป่ะ มาแล้วใครจะสละคนหนึ่ง โอ้ยเหี้ย
พี่เจ๋งไง เจ๋งต้องสลายให้น้องๆ เอาเถอะยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่ม
เอาดิเอาไม่เอาสละเอา เบนนี่เอาอะไรเอาหมดอะ
ไม่เอาไม่เอามันมีแดงๆอ่ะ
5 16ได้ปะ
ได้ ได้16ได้เลย แหม
เบียร์ก็มีนะครับเบียร์
มีต่อน้ำด้วย
ลุงก็ยืนข้างในเดี๋ยวจะยืนนอก
ข้างๆอ่ะพี่เจ๋ง
ใหญ่เลย
นะคู่พี่เจ๋ง เขาว่าคู่กันเลย
โอ้โหโสมน่าดู เดี๋ยวไปแบ็คเมย์ ฟังแล้วอ่ะ เนี่ย ปกติอ่ะหัวนี่เลย